นี้ผมจะมาโปรโมท เซิฟ RSWB นะครับ เริ่มมาก็ Register Pass นะ 2 ครั้งอย่างนี้นะ พอครั้งที่2มาก็ นะฮะ แล้วแต่นะ มีอะไรก็ มีปัญหาก็ติดต่อสกายของแอดมินได้นะคะ ไปแจกของฟรีกันเลยนะครับ นี่ก็ที่หาตังนะครับ ตัวละ11ถึงประมาณ18 บาทนะ อันนี้ก็ช็อปนะครับ ของก็ถูกไม่แพงนะฮะ 12,000แอดมินก็รับซื้อ ลาพีชนะคะ ก็กอง300ก็ถือว่าตังเยอะนะคะ อันนี้ก็ของตะที่ เติมตังทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็ PVP ในสปา มันมีข้างนอกอีกนะ อันนี้ก็ห้อง EXP นะครับ ครั้งละ40เวลนะ ก็ไม่น้อยนะ ส่วนตรงนั้นก็โบสถ์นะครับ ตรงนี้ warp zone นะฮะ ก็ snow zone wood zone sand zone นรก หมู่บ้านก็เดี๋ยวพาไปให้ดูบอส อีเวนต์ home zone PVP นะครับ อ่ะ ไปดูหมู่บ้านกัน หมู่บ้านเฟรอะไรก็เนี้ย อ่านไม่ออกนะ อันนี้ก็ชื่อแอดมินนะครับ ELIATH นะครับ ก็สวยนะฮะ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ Texture Pack ผมนะครับ หมู่บ้านนี้ก็ดีไม่ ก็ดีนะฮะ ร้านค้า กิจกรรมมหาโหด ด่านปีนบันไดตกบ่อยจัง กิจกรรมยามว่าง เดินไปถลายลื่นนะ กิจกรรมยามว่างด่านแผ่นดินแดงที่ว่างเปล่านะครับ นี่ก็หมู่บ้านของคนที่ เล่นในเกมแต่ตอนนี้เขาไม่ออนนะครับ มีที่แลกของด้วยนะฮะแถวนี้ ก็เดี๋ยวดูหมู่บ้านนี้ก่อนนะครับ โอ้หมู่บ้านเละเลยนะฮะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ